สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะหลายๆคนอาจจะเจอกับปัญหา Office syndrome นะคะ ตึงคอบ่าไหล่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่เรา work from home กันในหลายๆท่านนะคะ แล้วก็ ปริมาณ ช่วงเวลาความยาวนานที่เรานั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์มันก็เยอะขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ ไอ้ที่เราเคยจะได้เดินไปนู่นมานั่นมานี่มันก็น้อยลง เพราะว่า เราก็ต้อง social distance นะคะ ก็ทำให้หลายๆท่านเนี่ยเกิดปัญหาความแข็งเกร็งของช่วงคอบ่าไหล่แล้วก็แผ่นหลังเยอะขึ้นมากนะคะ มี่เองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ทีนี้เราก็เลยมาดูว่า เอ๊ะ เราจะมีวิธีของโยคะวิธีไหนบ้างที่จะช่วย ให้อาการเหล่านี้บรรเทาลงได้บ้างนะคะ ท่าหนึ่งเลยเนี่ยที่ ตำราโยคะทุกอันเลยจะบอกว่าถ้าปวดหลังให้ไปทำ Backbend นะคะ ก็คือไปแอ่นหลังนะคะ แต่ว่า มันจะมีคนจำนวนไม่น้อยเลยที่พอไปทำ Backbend แล้วมันเจ็บหลังเพิ่มขึ้นนะคะ สาเหตุเป็นเพราะอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สำหรับท่า Backbend ที่หลายๆคนรู้จักนะคะ จะมีอยู่ 2 แบบที่จะเห็นกันเยอะๆ แบบที่ 1 ก็คือท่างูนะคะ แบบที่ 2 ก็คือท่าหมาแหงน สองอันนี้เนี่ยจะต่างกันตรงที่ อันนึงขาอยู่บนพื้น อันนึงขาไม่อยู่บนพื้นนะคะ ท่าหมาแหงนขออนุญาตเก็บไว้พูดคราวต่อไป วันนี้มิจะพูดถึงท่างูนะคะ สำหรับคนที่เจ็บหลังล่างนะ เมื่อกี้พอเห็นมี่ทำปุ๊บ ความรู้สึกของหลังล่างของเราเนี่ยมันจะอีดขึ้นมาเลย เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าอะไรทำให้เราเจ็บหลังล่างในการทำท่างูนะคะ ท่างู ถ้าเราเจ็บหลังล่าง อาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่เป็นงู แต่ว่าเราเป็นไม้กระดาน คือเป็นแบบนี้ จะไม่เห็นความโค้งของส่วนหลังเลยนะคะ แบบนี้เนี่ยไหล่จะยก หายใจไม่ออก คอจะยืด และที่สำคัญหลังจะหักค่ะ ไปหักเอาตรงนี้เลย ตอนมี่ทำ ตัวอย่างท่าที่ผิดให้ดูมี่ต้องระวังมากๆ มี่ต้อง ใช้กล้ามเนื้อก้นประคองไม่ให้หลังตัวเองเจ็บนะคะ แล้วทีนี้ทำยังไงให้มันไม่เจ็บล่ะ เมื่อกี้เนี่ยถ้าสังเกตนะ เดี๋ยวเอาอีกรอบนึง ถ้าสังเกตนะ หัวไหล่จะเกร็ง ไอ้ที่มันตึงคอบ่าไหล่มันก็จะตึงเพิ่มขึ้น ถูกไหมคะ มันจะมีสิ่งหนึ่งที่หายไปในการทำท่างู นั่นก็คือท่างูเล็กค่ะ ก่อนเราจะตัวใหญ่ได้เราต้องตัวเล็กก่อนนะคะ ท่างูเล็กเป็นยังไง หน้าตาเป็นแบบนี้ นี่คือท่าเตรียม หลังจากนั้น แค่นี้เอง ท่างูเล็กนะคะ เหมือนท่าเด็กๆที่เขาคว่ำได้ แล้วเขาก็ยกหัวขึ้นมา แล้วก็สนใจสิ่งรอบๆตัวนะคะ เขาจะไม่ได้พยายามที่จะ ไม่ใช่แบบนี้นะคะ แต่ว่าเขาจะขึ้นมาด้วยความเบา ขึ้นมาด้วยลมหายใจเข้า หายใจเข้านะคะ แล้วชูคอขึ้น สุดตรงไหนตรงนั้น สบายๆเลย แขนไม่ต้องใช้แรง ก้นไม่ต้องใช้แรง เอาแค่นี้เพราะเราจะเปิดหัวไหล่ ถ้าใครรู้สึกว่าทำแล้วไหล่มันหนีบนะคะ เกินแมทออกมาได้ เอามือเกินออกมาเลย เพื่อให้ช่วงบ่าของเรานะคะ ขยายออก แล้วเราก็ลดลงมา ใครดูอยู่นะคะ เดี๋ยวลองทำดูนะ ถ้าพอมีที่นะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีที่นะ ลองหลับตา หลับตาเดี๋ยวไม่เห็น ลองจินตนาการนะคะว่าถ้าเราทำท่านี้อะไรจะเกิดขึ้นในหลังเราบ้างนะคะเรารู้จักร่างกายเรามาทั้งชีวิตเนาะ จินตนาการแค่นี้ทำได้อยู่แล้วนะคะ ใครทำได้ใครมีที่ทำเลย เราจะเริ่มด้วยการนะคะ นอนคว่ำกับพื้น แล้วก็เอาหน้าผากของเรานะคะ วางบนพื้น ถ้าพื้นไม่สะอาดก็เอาผ้ารองนิดนึงนะคะ หรือบนแมทก็ได้นะ วางมือสบายๆนะคะ เอาตรงที่เราไม่รู้สึกว่าเราต้องหนีบจักแร้นะคะ เพราะว่าบางคนต้นแขนใหญ่ต้นแขนเล็กไม่เท่ากันนะ วางเอาไว้ประมาณช่วงหูของเราก็พอค่ะ ให้เราหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ยังไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นเลย แค่นอนหายใจนะคะ ลมหายใจเข้าต่อไปเนี่ยแหละที่เราจะยกศีรษะกันขึ้น หายใจเข้า ยกศีรษะขึ้น ค้างเอาไว้หายใจออกนะคะ ให้รู้สึกว่าหัวไหล่ของเราไม่ต้องทำงาน สิ่งที่เราทำคือเรายกศีรษะขึ้น จนกระทั่งหัวไหล่ของเราพ้นพื้นแค่นั้นพอนะคะ แล้วหายใจออกนะคะ กลับลงมา ถ้าคนที่หลังไม่ค่อยแข็งแรงนะ ไม่ค่อยได้ใช้กล้ามเนื้อหลังส่วนนี้นะ ที่เกิดจากการนั่งทำงานหรือขับรถนานๆนะคะ ทำแล้วมันจะเมื่อยนะ ไม่ต้องตกใจนะคะ ความเมื่อยบางทีเป็นของดี เพราะมันทำให้กล้ามเนื้อเราแข็งแรงขึ้น แต่อย่าให้เมื่อยข้างหน้า อย่าให้เอะ อันนี้ไม่เอานะคะ ขออีกทีหนึ่ง หายใจเข้า ยังไม่ต้องทำอะไรเลย แค่หายใจออก ลมหายใจเข้าต่อไปนะคะ ค่อยๆชูคอขึ้นเหมือนเด็กอยากรู้อยากมองไปรอบๆตัว ค้างเอาไว้หายใจออกนะคะ เมื่อเราหายใจเข้าออก หลังมันจะกระเพื่อมขึ้นลงนิดนึงไม่ต้องตกกระจาย คงความเบาของช่วงหัวไหล่ไว้นะคะ นึกถึงลูกโป่งฮีเลียม หายใจเข้าลูกโป่ง ปอดของเราเนี่ยลอยได้ หายใจออกก็ยังเบาๆ ขออีกสักหนึ่งลมหายใจนะคะ หายใจเข้า หายใจออก กลับลงมาค่ะ เอาล่ะ เมื่อยไหม <laughs> มันจะเมื่อยอยู่บริเวณช่วง หลังกลางถึงหลังบนนะคะ แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยมันจะรู้สึกเบาสบาย แต่ว่ามันไม่ได้จบแค่นี้ เราจะ พัฒนามีการเติบโตจากงูเล็กนะคะ ขึ้นไปเป็นงูวัยรุ่น แล้วก็ไปเป็นงูผู้ใหญ่นะคะมี 3 ช่วงอายุนะ ทีนี้เนี่ย ทำไมเราไม่เป็นผู้ใหญ่เลย ถ้าเราเป็นผู้ใหญ่โดยเราไม่ผ่านการเป็นเด็กก่อน สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือที่มีทำให้ดูแล้วคือแบบนี้ มันข้ามขั้นไปหน่อยนะคะ ให้เรานะเริ่มด้วยการเดี๋ยวทำให้ดูก่อนนะคะ ตอนที่เราหายใจเข้าเนี่ยเรายกศีรษะเราขึ้น ค้างเอาไว้หายใจออก หลังจากนั้นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ หนีบขาชิดกัน เก็บก้นขมิบก้นเล็กน้อยเพื่อประคองกล้ามเนื้อหลัง หลังจากนั้นให้เราใช้ฝ่ามือเราเนี่ยแหละค่ะ หายใจเข้าค่อยๆดันพื้นให้ห่างอก แล้วค่อยๆชูอกต่อโดยที่ไม่เปลี่ยน อกอยู่อย่างนี้เนาะไม่เปลี่ยน เป็นแบบนี้อย่าให้โหนกหลังโผล่นะคะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลง อกอยู่ยังไง หัวไหล่อยู่ยังไงนะคะ ยกเขาขึ้นไปแบบนั้นเลย เท่าที่ได้ มันจะผ่านตรงนี้ก่อน แล้วเท่าที่ได้ ค่อยๆไป ค่อยๆไป จนสุดท่าอยู่ตรงนี้นะคะ พอเราทำแบบนี้ได้ปุ๊บเนี่ย หลังล่างมันจะเจ็บน้อยลง เพราะว่าข้างบนมันเบา มันไม่มีอะไรที่ลงไปกดที่หลังล่าง หัวไหล่มันเบาแล้ว แล้วเราก็ประคองก้น ชู ก้นมันคือเบสของกระดูกสันหลังเนาะ พอเราเก็บก้นเนี่ยค่ะ มันจะชูกระดูกสันหลังของเราขึ้น แรงกดทับไปที่หลังล่างจะลดลง ในขณะเดียวกันหน้าอกของเรามันจะเปิดออกนะคะ ซึ่งเป็นทิศทางที่กลับกันกับ ท่าทางที่ทำให้เราเกิด Office syndrome หลังจากนั้นตอนลงเนี่ยเอาสะดือลงก่อน ตามด้วยลิ้นปี่ ตามด้วยหน้าอก แล้วค่อยตามด้วยศีรษะ งงไหม ลองทำพร้อมกันนะคะ หรือจินตนาการตามไปนะคะ เซตท่าทางในท่านอนคว่ำมือวางเอาไว้ที่บริเวณข้างๆใบหูนะคะ ใกล้ไกลตัวตามที่เรารู้สึกว่าเราสบาย ถ้าใกล้เกินไป ถ้าเกิดว่าเราฝึกบนแมทแล้วแมทลื่นพอขึ้นไปอาจจะเกิดอย่างนี้ได้นะ อาจจะให้มันอยู่บนพื้นนะคะในช่วงแรกก่อน จัดจุดที่เรารู้สึกเหมาะสมนะคะ เหมาะสมคือธรรมชาติ รู้สึกเป็นธรรมชาติกับร่างกายนั้นเหมาะสมค่ะ หายใจเข้าลึกๆ อย่าไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น หายใจออกนะคะ รู้สึกความผ่อนคลายกระจายไปทั่วร่างกายเลย เราจะไปงูเล็กกันก่อนนะคะ หนีบขาชิดกัน ก้นสบายๆไว้ก่อน หายใจเข้ายกศีรษะขึ้น หัวไหล่ตามมา มีความโค้งเกิดขึ้นน้อยๆ ที่บริเวณส่วนบนของลำตัว หายใจออก ขมิบก้นเข้าหากัน หายใจเข้ารักษาความโค้งของหลังช่วงบนไว้ เอามือดันพื้น ให้พื้นห่างอกออกไปนะคะ ค่อยๆขึ้น รู้สึกหัวใจของเราได้เปิด หัวไหล่ของเราได้เปิดนะ ตามองเฉียงขึ้นไปข้างบนนะคะ อย่างแหงนไปอย่างนี้นะอย่างแหงนไปเดี๋ยวมันจะเหนื่อยหายใจไม่ออกนะคะ หน้าตรงไปข้างหน้าเชิดขึ้นนิดนึงตามแนวกระดูกสันหลังนะคะ ขมิบก้นไว้ สุดท่าเท่าที่ได้นะคะ ถ้าเกิดว่ามันอยู่ตรงนี้อาจจะเมื่อยแขนนิดนึงดีค่ะ ฝึกกำลังแขน <laughs> หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกนะคะ ค่อยๆลง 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 ยังคงขมิบก้นไว้จนกว่าจะถึงพื้น แล้วผ่อนคลายตอนอยู่บนพื้นค่ะ อีกสักหนึ่งครั้งนะคะ ยังไม่ต้องทำอะไรหายใจอย่างเดียว หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าครั้งนี้นะคะ เงยหน้าขึ้น ถึงท่าหายใจออก หัวไหล่เบา ขมิบก้นเข้าหากันนะคะ ใช้แรงขาช่วย เอามือดันพื้น หายใจเข้า ให้หน้าอกยังคงโค้งไปข้างหลังอยู่นะคะ ช่วงอกโค้ง ช่วงอกโค้งอย่าไปหักหลังล่าง มันคือความโค้งที่ประสานกันทั้งแผ่นหลังนะ ไม่ได้ฝึกที่หลังล่างอย่างเดียวนะคะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ หายใจเข้าออกปกตินะคะ ขออีกสักหนึ่งลมหายใจ หายใจเข้ายิ้มให้หัวใจของเรา หายใจออกนะคะ ค่อยๆลด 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 ลด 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 ถึงพื้นปล่อยก้นปล่อยหัว เอาละหลังจากท่านี้นะคะ มันต้องมีท่าแก้นิดนึงนะ ท่าแก้ไม่มีอะไรมาก ท่าจระเข้ค่ะ ท่าสบายๆ แยกขาออกจากกันนะคะ หลังจากนั้นเอามือนะคะ ประสานไว้รองไว้ใต้ศีรษะ แล้วก็ พักค่ะ เมื่อกี้หัวเราะเพราะว่า รู้สึกว่าจะพักแล้วจะลืมพูด อันนี้มีทำท่าพักให้ดูไม่ได้พักจริงๆนะคะ ถ้าเราฝึก2รอบ รอบแรกอาจจะหันหัวด้านนี้ รอบที่2อาจจะหันหัวด้านนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าเรารู้สึกหันด้านไหนสบายกว่า ฟินกว่าก็หันด้านนั้นนะคะ อีกแบบหนึ่งคือแบบนี้ แต่อันนี้ต้องระวังหัวไหล่คว่ำลงนะคะ เพราะว่าเราไม่อยากเราจะฝึกให้ตรงนี้มันเปิดออกเราก็ไม่อยากให้เขาปิดกลับเข้ามาเนาะเวลาไม่เปิดออกเห็นไหมมันอยู่ท่างูเล็กนะ ขานะคะบางคนก็ถนัดแบบนี้ให้มันเปิด ปลายเท้าออกด้านนอกบางคนก็ถนัด ตรงๆนะคะ เอาทุกแบบค่ะฝึกทุกแบบนะร่างกายจะได้สมดุล ในท่านี้หลังจะเริ่มคลายละพอเริ่มคลายปุ๊บ รวบขาเข้าหากันถ้าไม่เจ็บเข่านะคะ เราจะ พักท่านี้ก่อนลุกขึ้นไปทำอะไรก็ตาม ท่าเด็กหมอบนะคะ โอเค โยคะเป็นอะไรที่เป็นแบบแผนนะคะเราไม่ใช่เห็นแมทปุ๊บกระโจนใส่แล้วทำท่าเลยมันมีท่าเริ่มมีท่าแก้มีท่าจบนะคะเพื่อไม่ให้เกิดความ ลักลั่น ศัพท์โบราณไปไหมเกิดความ แคลชกัน ของร่างกายของกล้ามเนื้อส่วนต่างๆนะคะมันต้องมี warm up มี cool down นะคะ ขาดตกอะไรไปไหม สรุปก็คือว่า เพื่อที่จะฝึกท่าแอ่นหลังท่างูโดยที่ให้อาการ Office syndrome เนี่ยมันหายไปเราต้องทำให้มันเกิดความ เปิดไปในทางตรงกันข้ามกับอาการกับท่าที่ทำให้เราเกิดอาการมันต้องทำให้หลังของเราแข็งแรงและผ่อนคลายถ้าไม่คลายเขาจะแอ่นไม่ได้นะคะ การฝึกท่างูเล็กก่อนท่างูใหญ่เป็นการ เตรียมตัวหลังช่วงบนให้เขาเปิดออกเป็นการกลัดกระดุมเม็ดแรกให้ถูกนะคะถ้าเกิดว่าเราดันขึ้นไปเลยปุ๊บเนี่ยไหล่ของเรายังเป็นอย่างนี้อยู่เลยแล้วก็ไปหักที่หลังล่างไม่ทำให้ดูแล้วทำมา 3-4 รอบแล้วท่านั้นนะอ่ะอย่างเงี้ยไม่เอานะคะก็ให้เรา ยกอกขึ้นก่อนแล้วค่อยๆไปนะคะ ถ้าทำให้ถูกอาการที่ไม่ต้องการก็จะหายไปแล้วก็ไม่สร้างอาการบาดเจ็บให้เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ แขนไม่ต้องหนีบชิดเอาตรงที่เราสบายคำว่าสบายคือรู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติกับตัวเรานะคะ ก็วันนี้ไม่ยาวมากนะคะแต่ก็รู้สึกยาวไปนิดนึงอยู่ดี ก็ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์มาถามได้ตลอดนะคะ พอก่อนขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ